วันนี้เวลา 10:20 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครในการประทานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูและบุคลากรที่มีอายุการทำงาน 10 ปีและ 30 ปีรองผู้อำนวยการโรงเรียนและบุคลากรที่เกษียณอายุและรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่เข้ารับตำแหน่งใหม่รวมจำนวน 19 คน และประทานรางวัลประจำปีการศึกษา 2567 แก่นักเรียนที่มีผลงานโดดเด่นจำนวน 10 คน โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนประเภทสามัญหญิงล้วนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต2เปิดสอนเมื่อปี 2504 โดยในปี 2515 สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีนักเรียน 2,359 คน มีครูและบุคลากร 121 คน มีนายณรงค์ศักดิ์รักพระเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียนที่นำเสนอผลงานการบูรณาการจาก 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้มาใช้ในการพัฒนาศักยภาพนักเรียนประกอบด้วยภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสุขศึกษาและพละศึกษาศิลปะการงานอาชีพและภาษาต่างประเทศตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่าจรรยางามความรู้ดีกีฬาเลิศเทิดวัฒนธรรมสัมพันธ์ชุมชนมาปรับใช้อาทิ นักเรียนที่เป็นยุวมัคคุเทศก์สามารถแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นภาษาต่างๆได้ถึง 6 ภาษาและการแกะสลักผักผลไม้ในรูปแบบต่างๆ